สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะฮะพ่อค้าคนเดิมกับคลิปรีวิวหมวกกันน็อคสำหรับวันนี้จะมารีวิวนะฮะหมวกกันน็อคนะครับ Real Falcon Robotech ลายใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อยอดมาจาก Falcon Victory ซึ่งรุ่นนี้ตัดแว่นกันแดดภายในออกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ราคาลดเหลือ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้น สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวทั้งหมด สี่สีด้วยกันนะครับสำหรับลาย Robotech ไซส์อ่ะแจ้งไซส์ก่อนมีทั้งหมด S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยสำหรับสีแรกตัวนี้ คือสีขาว ซึ่งลายนะครับตามชื่อที่บอกมาเลยก็คือ Robotech เหมือนหุ่นยนต์ ออกแบบมาเป็นแบบ สวยเหมือนหุ่นยนต์เลย ซึ่งโทนสีนะครับก็จะตัดขาวน้ำเงิน แดงอ่อนนะ ออกส้มๆเข้มๆอย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้ แล้วก็มีสีน้ำตาลอันนี้น้ำเงินฟ้าสีขาว ช่วงนี้จะเป็นสีเทาออกกราฟิกเหมือนหุ่นยนต์ให้ดูใกล้ๆชิวบลอดสีฟ้าครับ เน้นใช้งานตอนกลางวันเป็นหลักกันแดดสำหรับแดดเมืองไทยเรานะฮะ อันนี้ให้ดูลายรอบๆ แล้วก็ด้านบนอ่ะให้ดูด้านบนหน่อย ประมาณนี้สวยงามมากๆจุดเด่นนะครับสำหรับเจ้า Falcon Victory ก็คือในเรื่องของสปอยเลอร์ที่ออกแบบมา ใหญ่ๆเลย เน้นในเรื่องของ Aerodynamic ทำความเร็วนะฮะหมวกนิ่งๆประมาณนี้ ซึ่งเขาจะแยกมา ให้ในกล่อง ลูกค้าต้องไปใส่เองนะครับมีหกเหลี่ยมแล้วก็มีน็อตมาให้สามตัวเป็นอะไรหนึ่งตัวขันซ้ายขวาตรงนี้นะที่ผมชี้อยู่แบบนี้นะครับ อ่าไปขันใส่เอาไม่ยากง่ายๆ ประมาณนี้ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ไม่หนักไม่เบาน้ำหนักมาตรฐานนะครับ มาตรฐานมก อี ซี อี ประมาณนี้ ชุดนวมอ่ะถอดซักได้ทุกชิ้นเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ กันลมใต้คางนวมแก้มซ้ายขวา ชุดนวมด้านในถอดซักได้หมด มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธใครมีบลูทูธอยู่แล้วสามารถติดตั้งได้เลยนะฮะ สายรัดคางเป็นแบบกิ๊บล็อกแบบนี้ อ่า standard ใช้งานง่ายๆ อ่ะเปิดขึ้นมาด้านหน้านะครับมี mouth guard มาให้นิดนึงนะครับอ่ากำลังดีไม่บังสายตา ช่องลมด้านหน้า หนึ่งจุดนะครับสไลด์ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆแล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งจุดแบบนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูท้ายคลิป ไปดูสีต่อไปกัน สีต่อไปจะเป็นสีเทาครับ ตัวนี้เป็นโทนสีเทา ตัดเอ่อตัดดำ แล้วก็ตัด เอ่อเกือบแดงอ่ะส้มเข้มอย่างนี้แล้วกันไม่ออกแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ออกแดงสดนะครับ จะเป็นโทนสีเทาตรงนี้สีเดียวกัน อ่าเหมือนกัน ช่วงนี้ ให้ดูรอบๆแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามต่างกันแค่สีครับผมกราฟิกเหมือนกันทุกอย่าง อ่ะด้านบนนิดนึง แบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเทียบให้ดู ให้เห็นความต่างนิดนึงพอดี ไฟผมมันสว่างไปนิดนึงอ่ะ ให้ดูอย่างนี้ถึงจะเห็นชัดเจนนะสีสีขาวกับสีเทานะครับไปเลือกกันเอาชอบสีไหนนะฮะโอเค นี่นะ ต่างอยู่นะ ต่างนะต่างไหมต่างนะ <laughs> โอเคแสงแสงไฟผมมันมันเยอะอ่ะโอเค นี่เนาะได้นะครับขาวกับเทา สีต่อไป จะเป็นสีแดง ซึ่งตัวนี้บอกก่อนไม่แดงสดนะครับ ยิ่งโดนไฟผมเข้าไปนี่สี drop เลย ต้องขออภัยด้วย ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีโทนสีส้มเหมือนกันนะตรงเนี้ยเราก็จะตัดสีน้ำตาลน้ำตาลดำนะครับ อืมน้ำตาลดำแบบนี้ นี่นะมันไม่มันไม่แดงสดนะครับไม่แดงสดนะ อืม ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบโทนสีประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคแล้วก็อีกสีหนึ่งสีเหลือง yellow อ่ะ สีเหลืองก็สวยครับ ก็ จะเป็นตัดน้ำตาลนะครับน้ำตาลดำเหมือนเหมือนเดิมนะฮะน้ำตาลดำเหมือนเดิมแบบนี้นะครับตรงนี้ อ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับลายตรงนี้เหมือนกัน สีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีเหลือง อ่ะนี่ด้านหลัง ด้านบนครับ เห็นไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดูหน่อย แป๊บหนึ่งขออนุญาตใส่โม่งก่อนเดี๋ยวใส่ให้ดูนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นว่าใส่แล้วมันสวยมันหล่อขนาดไหนนะครับ อ่ะขออนุญาตใส่โม่ง เวลาใส่นะครับถ่างนี้เลยชุดนวมออกแบบนี้ จะทำให้เราใส่หมวกง่าย โอเค เดี๋ยวผม จะลองอ่ะแป๊บหนึ่งนะ จะลองหมุนให้ดูหน่อย นี่ทางด้านซ้ายนะครับโอ้โหโคตรหล่อเลยอันนี้มองไม่เห็นนะ อืมประมาณนี้ ด้านหลัง โอเค นี่ด้านบนครับ อ่า fitting นวมใส่สบายครับ ไม่แบบไม่ไม่ไม่บีบแก้มไม่แบบไม่รู้สึกอึดอัด ผมใส่ตรงไซส์นะไซส์ M รอบหัว ห้าสิบเจ็ด เซนนะครับ ใส่สบาย มุมมองใช้ได้ เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูขอเทียบก่อน อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้ยังยังเห็นนะ ซ้ายขวา น้ำหนักที่บอกไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัม ใส่แล้วรู้สึกเบา ไม่หนักหน้าไม่หนักหลังนะครับ รู้สึกเบาเลยแหละ อืม โอเค ยังไงก็ ชอบสีไหนนะฮะ ไปตัดสินใจไปเลือกกันเอาแล้วกันนะครับ ทั้งหมด สี่ สีนะครับ Real Falcon Robotech ราคา สองพันสองร้อย บาท ไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล ส่วนใครที่อยากมาลองใส่ที่ร้านก็แวะมาได้ครับ NP Shop Racing หมวกกันน็อคจังหวัดสระแก้วนะฮะ อยู่ติดโรงเรียนมัธยมสระแก้ว เปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงถึง สองทุ่มนะครับ ไม่มีวันหยุด หรืออยากสั่งออนไลน์นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถทักเพจ ทักแชท INBOX เข้ามาได้ ส่งสินค้าทุกวันนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเอาหมวกกันน็อครุ่นไหนมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ